สวัสดีค่ะ ยายพามาตลาดนัดนะคะ ถนนคนเดินตอนเย็นนะคะ รถจอดเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ คอยดูว่าจะมีคนเยอะไหม โอ้คนเยอะมากนะคะ ทุกคน ไป ไปเดินข้างใน นิ่มสวยเพราะได้นิ่มดู ไปข้างในกันเลยนะคะ ของกินเยอะแยะ
ตั้งออกไปข้างหน้าแล้วลูก
โอ้ยนี่ลูกเดือย
บาทจะลูกเลย
ลูกเดือย ลูกเดือย ทั้งเห็ดนะคะ คนเยอะมาก ลูกชิ้น ขายหน่อไม้นะคะ อยู่ที่นั่นอ่ะ คนเยอะมาก ไม่มีฝนแล้วช่วงนี้จะมีคนเยอะมากๆนะคะ อันนี้แมง นี่แมงทอด แมงทอดนะคะ ไปค่ะ เดินเข้าไปข้างในกันค่ะ สองฝั่งจะมีของขายทั้งหมดเลยนะคะ อู้สับปะรดคือน่ากินทะละนิม <laughs> ฮะ สามถุงห้าสิบ อืม นี่ขนมจีน
ฝรั่งสดอันนี้ฝรั่งบ๊วยจ้ะ
อืม
ยี่สิบสามอย่างห้าสิบจ้า
โอ้น่าทานมาก ดูดิมีแต่ของทานน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
สิบบาทจ้ะ
แคบหมู แคบหมี่ แคบหมูกับพริกหนุ่ม เนาะถุงละห้าสิบบาท พริกหนุ่ม แคบหมูพริกหนุ่ม สามสิบห้า ไป โอ้คนเยอะ คนเยอะ สตรอเบอรี่ ไก่เขาก็ทำสวยๆเนาะ ไก่บ้านเหรอคะ
ไก่บ้านกำไสครับ
ร้อยสิบบาท ค่ะ ส้ม
ส้มสวยๆนะคะ ชมพู่ลูกใหญ่ๆเลยจ้า ชมพู่ทับทิมนะคะหกสิบบาทหกสิบบาท วันนี้มีชมพู่สวยๆนะคะ ชมพู่ลูกใหญ่ๆสวยๆไปเลยจ้า
มาถ่ายคลิปอยู่ สนใจอะไรหรือยัง สนใจอะไรยัง
ไปดู
อ่ะไปเดินเลย
มันมีเสียงเพลง
เดินเลยเดินเลย โอ้ยมาแล้วมาแล้วใกล้เข้ามาอีกแล้ว นี่นะคะ น่าทานมาก โอ้มีข้าวหลามด้วย สามอันห้าสิบ ข้าวใหม่หรือข้าวเก่า
ข้าวใหม่ค่ะ
<laughs> ข้าวใหม่ ข้าวใหม่บ่ เอ้อข้าวหลาม อืม อ่า คนเยอะมากนะคะ ทุกคน อืม กุ้งดอง
กุ้งดองมันดองค่ะ
กุ้งดองม่อนดองนะ